อันนี้เป็นการ แกะซ่อมครั้งที่3ละมันจะเรียกว่าซ่อมไม่ใช่เป็นการดูเพราะใช้ไปใช้มานี่ เดิมเคยแก้ไขด้วยการใช้ดินสอ ในการแก้พวกคีย์อย่างที่เคยดูจากคลิปดูจากอะไรนะอันนี้ครั้งแรกนี่ผมใช้ทั้งดินสอแล้วก็ใช้ทั้ง alcohol ล้างแล้วก็หลังจากใช้ alcohol ล้างแล้วเนี่ยก็ใช้ดินสอ ใช้ไปมันไม่ได้ถาวร มันถึงว่ามันมีคนแย้งฝรั่งก็แย้งมามันก็เลยมีสองทฤษฎี จากเท่าที่ดูใน YouTube นะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยถ้าเป็นหน้าไอ้ คีย์แบบสัมผัส คีย์แบบสัมผัสเนี่ย มันควรจะเป็นการเช็ด ไอ้ตัวหน้าสัมผัสแล้วก็ตัวไอ้หมุดสีดำๆตรงที่ลูกยางอะลูกยางของไอ้ที่เป็นของไอ้ไก่กาไฟอะนะครับนะ ที่เป็นคาร์บอนนะหมุดคาร์บอนเนี่ย ก็ใช้ alcohol ก็พอแล้วก็ตัวหน้า contact ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ไอ้ตัวที่เห็นเป็นลายวงจรเนี่ย ก็เช็ดด้วย แอลกอฮอล์เพียงพออันนี้ผมพลิกให้ดูแล้วนะครับเนี่ย ถอดเป็นครั้งที่3เพราะปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยมันเกือบจะบอดไปถึง7คีย์ทีเดียวเป็นไม่ใช่คีย์เดิม เป็นคีย์ใหม่ บอดไป7คีย์คือใช้เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็เริ่มกดอาการออกว่ากดดังมั่งไม่ดังมั่ง เคยเกิดอาการเมื่อครั้งแกะครั้งที่2ทีละแล้วก็เลยตั้งใจไว้ว่าถ้ายังมีอาการอย่างนี้อยู่ก็แสดงว่าต้องมีปัญหาเรื่องไอ้ดินสอที่เราใช้ระบายลงไป ซึ่งมันอาจจะไม่ถูกต้อง ถึงว่ามันมีฝรั่งแย้งมา แล้ว ในคลิป YouTube เนี่ย เวลาที่เขาแย้งมาเขาอาจจะใช้วิธีการ dislike นะครับนะคือเราดูยอด dislike เราก็สงสัยละ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ ต้องเลือกดูนะครับว่า ถ้ามันเป็น ไอ้ คีย์บอร์ดธรรมดาธรรมดาราคาถูกๆอ่ะ อย่างคีย์บอร์ดที่เป็นคีย์ mono key อ่ะคือไม่มี touch response ก็ใช้วิธีการดินสอก็เอาไว้ว่าได้ แต่ถ้าเป็นคีย์บอร์ดที่มันมี touch response เนี่ยแนะนำว่า alcohol อย่างเดียว นะครับเช็ด คือพยายามเช็ดทำความสะอาด ถ้ามันมีคีย์บอร์ด ที่เป็นเสียงบอร์ดเนี่ย แค่คีย์2คีย์ก็ทำความสะอาดเฉพาะแค่นั้นพอ แต่ว่าถ้ามันมีเยอะเนี่ยก็อาจจำเป็นที่ต้องพิจารณาดูว่าอาจจะต้องทำการเช็ดล้างออก อันนี้นี่ผมต้องเช็ดล้างออกทุกอันเลย เพราะเนื่องจากใช้ดินสอระบายไป จะเห็นไหมครับว่าเนี่ยใช้ดินสอระบายดูเช็ดจากหน้าแผงวงจรที่เราเช็ดออกมา ดู นะครับ ดำหมดเลย นี่จะเปลือง cotton bud <laughs> ต้องเช็ดคราบดินสอออกมา มันจะเปลือง cotton bud ขนาดไหนก็ขนาดไหนคิดดูนะมีทั้งหมด 61 คีย์นะครับ นี่ยังไม่ใช่ไม่เท่ากับไอ้ full keyboard นะ ถ้า full keyboard 88 คีย์นี่อ้วกแตกเลย นี่นะ cotton bud cotton bud นี่ยังไปเลยนะครับ เดี๋ยวต้อง เราจะเห็นนะครับว่า พอเราเช็ดออกมาแล้วเนี่ย ในส่วนที่เช็ดแล้วเนี่ยหน้าแผงวงจร จะออกลายวงจรชัดเจน แต่ส่วนที่ยังไม่ได้เช็ดนะเราจะเห็นชัดเจนนะเห็นเป็นคือเป็นดำๆ เห็นดำๆนะครับ เป็นรอยกลมๆของไอ้ตัวหมุดคาร์บอน ที่มันกระทบกับไอ้ตัวแผ่นหน้า contact นะเราก็จะขอเกิดออกมาเป็นรอยวงกลมสีดำๆอันนั้นแหละครับไอ้ตัวนี้ในคิดว่า มันโอเคระยะแรกๆ แต่มันไม่ได้ถาวร มันไม่ใช่เป็นการแก้ไขอาการแบบถาวรได้ นะครับเนี่ยนะรอยดำๆพอใช้ไปนานๆปรากฏว่า คีย์บอร์ด เครื่องนี้บอดเลย นะครับ กดดังบ้างไม่ดังบ้างแล้วก็บอด เพราะคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการไป อุดระหว่างรอยของแผงวงจรนะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูชัดๆ เห็นไหม เนี่ย รอยที่แผงวงจรเนี่ยมันจะมีขั้ว ของมันอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันมีอะไรที่จะไป อุด ไปขัดขวางการเดินของกระแสไฟฟ้า นะครับ มันก็ย่อมทำให้เกิด เสียงที่ผิดปกติหรือไม่ก็เสียงบอดไปเลย เพราะฉะนั้นพิจารณาดูด้วยนะครับเนี่ยในการที่จะแก้ไข คือบางทีเรา ดู YouTube อ่ะ เราต้องดูหลายๆคลิป ประกอบกัน อย่าดูเพียงแค่คลิป2คลิปแล้วก็ตัดสินใจว่าอันนั้นดีหรืออันนี้ไม่ดีนะครับ ต้องพิจารณาแล้วก็ ลงมือทำพอลงมือทำแล้วถ้าเราเห็นว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วเราดูก็จากคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ใต้คลิปอ่ะ บางทีคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยมันมีประโยชน์มากในการที่เราจะเข้าใจว่าเอ๊ะมีคนแย้งนี่ ถ้ามีคนแย้งก็แสดงว่ามันยังไม่ perfect มันยังไม่ complete นะครับ ยังเป็นที่ต้องถกเถียงกันอยู่ เราก็ต้องพิจารณาดูตามความเหมาะสมของปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราครับ โอเค เห็นไหมเนี่ยว่าเรา ต้องมาทำการล้างใหม่ ไม่รู้จะเปลือง cotton bud ไปขนาดไหน นะนี่ดำสนิทเลย ต้องเช็ดออกให้หมด ทั้งตัวเช็ดตัวนี้ยังไม่พอ เดี๋ยวต้องเช็ดตัวไปตัวลูกยางมันอีกนะครับ ทุกๆอันให้ครบ 61 คีย์ทั้งหมด โอเค